สักอย่าง เป็นสแกนพิกลพิการนะแล้วมันก็มีแบบ ขาของทีเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฆ่ามันเอาขาทีเคคืน โอเค เฮ้ยนี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยเว้ย ช่วยผัวด้วยค่ะ ผัวพูดค่ะเฉย <laughs> ถึงนะเว้ย <laughs> หมาน้อยกระโดดขึ้นมาไม่ถึงเหรอ แล้วก็เฉาะหน้า <laughs> จริงๆมันโดดไกลนะพวกเนี้ย บอกแล้วมันเป็นหมาหรือเป็นนกกันแน่ ชุบ ปาระเบิดเหรอ นั่นไงนั่นไงสกาเออปาไปแล้วมินนั่นแหละนั่นแหละ โดนไหมนี้ มาแล้วมาแล้ว พระเจ้ามาเลเวลแปดครับท่าน ใส่เกียร์ถอยหลังนิดนึง เอ้ยติดต้น กำลังช่วยอยู่ พระเจ้ากำลังช่วยอยู่ เฮ้ย โหมันส
There no end to my power?
ตัน สตันทีเกาะหายหมดเลย กวงติงไหม จ๋า อ้าว มันรวบไปเลย โอเค ทีนี้เราก็ไปตรงนั้นนะ ถึงจะฆ่าสกาได้ก็อย่าเพิ่งไปไหน เพราะว่าที่นั่นมีหีบ แล้วก็มีหมา ซัมหมาอยู่ ซัมหมานี่ไง อรุณสวัสดิ์หมาน้อย เฮ้ย หมาสุกกระโดดได้ อันนี้คือหมาไฟนะ หมาไฟของแท้ <laughs> ไหนใครจะเปิด โอเค เอ้ย ไม่ยาวอ่องอ่ะ เก็บไปขายอ่ะ พี่เอาของแพงไปแล้ว น้องมิน เอาของถูกไปขาย <laughs> ก็เรียบร้อย เอ่อ ทีนี้ก็ต้องเป็น quest เก็บดอกไม้ แต่ quest นั้น เลเวลเก้าอะ
ใช่ใช่เลเวลเก้า
ไหวไหมไหวไหมต้องมีเลเวลแปดนี่เนาะ
พี่เอเจ็ดเอ
นั่นน่ะสิ อืม ขนาดนั้นเลย ไม่หรอก เดี๋ยวน้องมีนจะปกป้องพี่เอง พี่รู้
ตัวปลอดภัย
ขี้โกง โอเค เรายืนส่องหมาตรงนี้กัน อ่ะ ไม่โดน เกลียดมากเลย สามลูกเนี่ย เอายืนจูบกันนะ มีอะไรนะจ๊ะ อ่ะ ยืนเพลิน อันนี้จุดอ่อนของหมาคือปากนะ อ้าปากนะ เห็นไหม critical แล้ว character เราก็บูม เอ๊ะ เชอ ใช้ sniper มีท่าเชอ ฮะ เชอ เฮ้ย เดี๋ยวเก็บของกันดิ เก็บของแป๊บนึง เงินทอง กระสุนถ้าไม่รีบเก็บมันจะหายอะ มันจะค่อยๆหดลงแล้วก็หายไปเลย เฮ้ย โอเค เอาไงดี เลเวลเก้า น้องมินยิงได้อยู่แล้วแหละ ก็ระเบิดไปนิดนึง เอานะ ระวังนะ ไอ้นี่มัน มันแรงอะ พิษมันอะ โอ้โห อีหมาสวิงลิ้นอีกแก เอาให้โดนครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย มันจะเก็บพี่วะเฮ้ย รู้เลยนะ รู้เลยนะ มันจะเก็บกู โอ้โห ติด ติดไฟพอดีเลยอ่ะ อุ้ย เหน็บกิน อ๋อ <laughs> ช้า มาดูของพี่ซะก่อน อันนี้คือ เควสนะครับ เก็บดอกไม้อาเจิง มีเลือดไหม ไม่มีใช่ไหม โอเค เลือดพี่แหว่งอยู่ว่ะ
อ้าวเขาไม่ได้เพิ่มเลือดไม่ได้นั่นเองเหรอ
มันยังไม่มีนะ มันต้องมีคลาสมอดเลือดเพิ่มเลือด แต่ว่านั่นแหละ เอาแล้วไงโก ไม่เป็นไรน้องมินช่วยพี่ได้เสมอ
เกาะที่ไหนล่ะ
เห็นนะ มีผู้หญิงเป็นโล่นะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนชุดก่อน
ไอหมาตัวใหญ่นี่มันนะ สวิงลิ้น เอ๊ะ เองอะ ชอบมีปัญหากับกูอะ เอ๊ะ จะชอบพ่นพิษใส่พี่ เก็บฉันได้ให้ห้าล้านเลย เขาบอก
เก็บได้ทำไง
<laughs> ก็ติดไว้กัน อีกสักสิบห้าชาติค่อยให้
เราไปได้ไหม
อันนี้ตะครุบเร็วนะ แล้วไกลด้วย อุ้ย วัดเดอะ
ค่ะ
อ่า มิสมี
ได้แหละ
เล่นจะ sniper แล้วไม่ได้เรื่องเลย
โอ้ย
เฮ้ย พี่น่าจะเหนื่อยกว่าแล้วเนี่ย
อ้าว
<laughs> ต้องมีถอนหายใจเฉย แต่พี่เนี่ยแบบยิงปึก <laughs> ปึก จัดการหน่อยจะเมียจ๋า ช่วยผัวด้วยจะเมียจ๋า โอ้โหไม่แก โอเค ถอยหลังมั่ง เออ
เอาเลย
ก็อาวุธน้องมีนจะแรงกว่าของพี่นะ
แรงสอง
แล้วเลเวลก็เยอะกว่า อ้าว
เท่ากันแล้ว
ก็นะ เออ เมื่อกี้ทำไมฉันไม่โยนบัตรวิ่งเลยวะ
เออเนาะเพื่อ
กลัวนกเหนื่อย น้องมีนไปเก็บดอกไม้ตรงโน้นน่ะ ข้างบนน่ะ เฮ้ย ฉันบอกให้ข้างบนโน้น
เอาไหนอะ
โน่น อันนี้ก็ต้องโดดนะครับ อาเจิง อาหยา อาหยา ชิบ ไฮ
เราจัดการก่อนแล้วกัน
ของน้องมีมีกี่ลูกวะ sniper
เดี๋ยวดูก่อน
เอ้าก็ดูตรงไอ้นี่ก็ได้ข้างข้างขวาล่างอ่ะ
สาม
สามเองฮะ ฮัลโหลมีของขวัญมาฝากบึ้ม ไม่โดนแฮะเปลืองเอ้าตายไปแล้วนี่หว่า เอ้ยขี้โกงอ่ะ <laughs> ใครยอมก็บ้านะ เอ้า เอ๊ะ ยิงไปไหนเอ่ยหนูเอ้ยโยนไปไหน ต้องใช้ระเบิดลองโบถึงจะดี โอ้ แหลมเอ้ยแอแบดแอด ก็ด่านนี้ก็ยืนยิงอยู่ตรงนี้แหละอย่าไปลงแบบไปคั่วกับมันถ้ามี sniper ก็ส่องซาตรงนี้ แอนหน้าสายหน้าสั่นไปมาตึกจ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 ึก มาย่างติดไฟซะ โอ้ เขาเป็นคนจุดไฟเผามาแล้วเขาบอก ฮึม สมมติฆ่า badass ได้ character เราก็จะพูดนะ พูดด้วยความสะใจอะไรอย่างงี้ ไป เวลาเราลงก็ชอบโผล่มา นั่นไงนั่นไง อยู่ไหน เอาเอาไม่ไม่ไม่ติดติด เอาเอาแอมโมทุกอย่างน้ำมินช่วยหน่อยแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว โอเค เกลียดจริงๆเลย <laughs> เกมไม่หยุด โดนเฉาะ น้องมีนหวัดดีเข้าไมค์ได้ไงจ๊ะ น้องมีนสวัสดีคุณพ่อจ้า ใช่ไหมจ๊ะน้องมีน ฮะ
ค่ะ
อะไร คนตีไม่ต้องมาเศร้า ถ้าดูเลือดก็ไม่ให้นะกะให้เรานอนนะดิถ้าดู
ว่าใครล้มเอได้ให้ห้าล้าน
ไม่มีทางหรอก สาบานต่อฟ้าดิน ไม่มีใครล้มฉันได้ มัง <laughs> เอ้ยมันมาแล้วหนูยิงไม่ยิงให้มันตายไปไงเอ้ย เอากรรม แล้วดูนะป่านนี้ยังไม่ให้เลือดอีกอ่ะเฮ้ย <laughs> เวรกรรม ใจร้ายอ่ะ ฮะ
เสียงเพลงช่างเศร้าอะไรอย่างนี้
ต้องมีพูดแบบไม่ดีๆสิ เฮ้ยถูรั่วไปหมดเลยอีหนูนี่ที่สับขอหอยเลยนี่ พี่ต้องการ
โทษที
ของที่จะประทังชีวิต
โทษที ก็นึกว่าจะเก็บให้
ไม่ไม่ไม่โทษทีเอาโทษหลายที สายไปมาอ้าวสายเยอะๆ เฮ้ยตัวแสบมาแล้ว เฮ้ยเอาเอา โอเค เฮ้ยมีหมาไอ้นี่ เฮ้ยดูมันกวนต้นตีนนะ โอ้ย
เอ้า
มองไม่เห็นว่ะ กอยานบัง
ไม่ได้มีเพี้ยมีเลือด
โอ้โหดูมัน
ไหนแล้ววะ
เอ๊ะมันไอ้นี่แล้วน้องมีนโถเอ้ย ไปบาดจัดการพานส่งบ้านเก่าดิ ไอ้กวนตีนว่ะ
แต่ข้างในก็มีอีก
ไม่ต้องเลยหนูพี่เอนี่พี่เอมีเลือดนะเอ๊ะตัวหมาไอ้ที่พ่นพิษก็มารุมเราสองตัวพี่เอครับพี่เอมีเลือด
ตรงนี้ตรงนี้ก็มาลมหนูเหมือนกันนะนี่ไงเห็นไหมเต็มหมดเลย
เออ ไม่เห็น
อ่ะเปิดดิ อ้าวไม่เห็นตกตอนนึง
มาเห็นกูกรอ
อุ๊ย
อุ๊ย ขอ
ไฟฟ้ากันไฟฟ้าโอ้โห
จริงอ่ะ น้องมินพูดเสียสละขนาดนั้นเลยเหรอ จริงเหรอ จริงเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ ชิบ ไม่ปฏิเสธ
ยังไงนะ พอกิน
<laughs> หา หอมขึ้นใช่ What the ท่านผู้ชมครับ อยู่ๆน้องมีนก็ขอกินชานมเฉย อ๋อ ขอกินชานมเป็นการตอบแทนนะโด กล่องละห้าสิบอะหนู <laughs> อ่ะ แลกกับเกราะก็คือชานม <laughs> ถ้าใครใครถ้าใครอยากเสียสละของดีๆในเกมก็นะ อย่าลืมแลกกับชานมด้วยล่ะ ขาม
แน่นอน
ไอ้ Spitter Skag เนี่ย กวางติงไงเออ ยั่วลมมันเล่นครับ แล้วก็หนี หนีแนบ เพ่นแนบ โอ้ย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 
I found some help.
เย้ย เย้ย เอ้ย อ้าว เอาเหมือนกัน นานโวยวาย เอ้ย ระวังนะนั่นมันแรงเด้อครับเด้อ เฮ้ย เดี๋ยวพี่เปลี่ยน shotgun ก่อน ไม่ต้องมา reload อืดยืดยาดว่ะ เฮ้ย เอ้ย มึงอย่าทำเมียกู วูบราดจัดการลูก เอ๊ะ แล้วก็เหลือไอ้ตัวห้าวๆไว้นะเนี่ย
Out of ammo.
จัดไปหนู เฮ้ย เร็วระเบิดเฉย บ้าปะเนี่ย
Anyone need help?
น้ำมินโดน โดนแล้วเจ็บไหม เฮ้ย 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 เออ เฮ้ย บาด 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 อะไร What the ไม่เป็นไรน้องมินอ้าวเออว่ะเฮ้ยน้องมินน้อยกว่าพี่ไปเอาดิ จ้าจ้าจ้าน้องมินไปเอาสิจ้าจ้าจ้า เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นไม่ต้องแบบมา เสียสละอะไรกันมากมายแถวนี้ ฆ่ามัน ฟิวอ้าว ไหนไหนไหนอันนี้
Help.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนก่อน ไม่มีกระสุนมีเลือดก็เท่านั้น <laughs> อย่าลืมเก็บดอกไม้นะ ไอ้ก็มีดอกไม้นะ เฮ้ยเมาส์มันเร็วอ่ะ อะไรนักหนาเมาส์แบบเป็นเมาส์เล่นเกมนะแต่ไม่ค่อยเสถียรเลยว่ะ